สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation Service นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดนะครับเหตุผลสำคัญทำไมต้องล้างท่อร่วม ไอดี ล้างเพื่ออะไร ล้างแล้วมันดียังไง ถ้าเราไม่ล้างท่อร่วม ไอดี จะเกิดอะไรขึ้น คลิปนี้ก็สำคัญมากๆเลยครับสำหรับคนที่สงสัยทำไมต้องล้างท่อร่วม ไอดี คลิปนี้ผมมีคำตอบให้ละเอียดแล้วก็ชัดเจน อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องรู้นะครับว่าท่อร่วม ไอดี นี่ครับมันคืออะไรมันมายังไง ท่อร่วม ไอดี นี่ครับมันก็คือการนำอากาศนี่ครับกำลังอัดนี่ครับเข้าไปในกระบอกสูบ รถทุกวันนี้นะครับจะมีเทอร์โบนะครับตัวเทอร์โบนี่แหละครับเป็นตัวสร้างกำลังอัดของอากาศเข้าไปในกระบอกสูบเราทำให้รถเรานะครับ มันออกตัวได้เร็วขึ้นเปลี่ยนรอบได้เร็วขึ้น ก็เพราะมันมีเทอร์โบนะครับถ้ารถสมัยเก่าๆเมื่อ 20 ปีที่แล้วก็จะยังไม่มีเทอร์โบนะครับ สังเกตไหมครับว่าเวลาเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนรอบเนี่ยรถจะค่อยๆไปเรื่อยๆครับตามรอบของเครื่องยนต์ แต่รถสมัยใหม่นี่ครับจะมีเทอร์โบนะครับ เวลารอบที่เปลี่ยนนะครับ เราสามารถเหยียบกำลังอัดของเทอร์โบ สามารถเพิ่มรอบได้เร็วครับรถออกตัวได้เร็วขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับกำลังอัดของอากาศนะครับ ดังนั้นมาดูเหตุผลว่าทำไมเราต้องล้างท่อร่วม ไอดี ก็ใน port ต่างๆนี่ครับ จะเป็น port ของกำลังอัดอากาศนะครับ ที่มาจากเทอร์โบ ผ่านอินเตอร์ แล้วก็ผ่านวาล์วปีกผีเสื้อ แล้วก็มาเข้าในท่อร่วม ไอดี ท่อร่วม ไอดี นะครับ มันก็คือการรวมอากาศ อากาศ ไอดี ก็คืออากาศจากภายนอกนะครับ แล้วก็จะมีอากาศไอเสีย ที่มาจากไอเสียนะครับ รถทุกวันนี้นะครับ เราเซ็นสัญญายูโร 4 นะครับ ตอนนี้นะครับที่เราเซ็นสัญญายูโร 4 ก็เป็นมาตรการของสิ่งแวดล้อม ลดมลพิษให้ได้เยอะที่สุดครับ ดังนั้นรถสมัยใหม่รถทุกคันนะครับ จะต้องมีระบบ EGR ไอเสียนี่ครับจะต้องวนเข้ามาตลอด เราสตาร์ทเครื่องไอเสียก็วนเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาพร้อมกับอากาศ ไอดี มันจะเข้ามาพร้อมกัน เพราะเราสตาร์ทเครื่องไอเสียก็วนเข้ามา อากาศ ไอดี ก็เข้าไป ดังนั้นนะครับ มันก็มีทั้งอากาศ ไอดี และอากาศไอเสียเข้ามาในท่อร่วม ไอดี แล้วในท่อร่วม ไอดี นะครับ มันก็จะมี port ต่างๆนะครับ เป็น port เป็น port เป็น port ก็คือช่องอากาศเข้านะครับ เพื่อเข้าไปยังกระบอกสูบแต่ละกระบอกสูบ เมื่อเราใช้งานไปนานๆนะครับ ไอ้เขม่านี่ครับเขม่าไอเสียนะครับ เราสตาร์ทเครื่องมันก็เปิดแล้วครับ หรือใครสงสัยว่าแล้วมันจะปิดตอนไหน มันจะปิดตอนรอบสูงๆครับ2,500เกือบ 3,000นะครับ มันจะเริ่มปรับตัวปิด เพราะปริมาณอากาศไอเสียมันจะเยอะเกินไป มันก็จะไม่เป็นผลดีต่อรถครับ เขาก็ออกแบบแล้วครับว่า รอบเท่าไหร่ควรใช้งาน รอบเท่าไหร่ควรปิด ตั้งแต่เราสตาร์ทเครื่องจนถึงรอบเกือบ 2,500 นะครับ มอเตอร์ EGR จะเปิดตลอด ย้ำนะครับ มอเตอร์ EGR จะเปิดตลอด เราใช้รถปกติจะอยู่ที่ 2,000 รอบ ดังนั้นมอเตอร์ EGR เปิดตลอดอยู่แล้วครับ เพื่อให้ไอเสียเข้ามา มันจะเริ่มไปขยับตัวช่วงรอบ 2,500 ถึง 3,000 นู่นครับ ถ้าเราขับปกติยังไงไอเสียก็วนเข้ามาตลอดอยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับ เมื่อมันวนเข้ามาเรื่อยๆครับ สะสม 1 ปี 2 ปี 3 ปี หรือหมื่นโล 20,000 โล 30,000 โล สะสมเรื่อยๆนะครับ ในปริมาณไอเสียปนกับมาอากาศ ส่วนหนึ่งก็เข้าไปในกระบอกสูบ อีกส่วนหนึ่งนะครับ มันก็จะมาเกาะตามช่องนี่ครับ หรือผมเรียกว่า port ต่างๆ port ต่างๆ ที่จะนำอากาศไปยังวาล์วไอดีแล้วลงไปกระบอกสูบ ส่วนหนึ่งเข้าไป ส่วนหนึ่งก็เกาะ เวลาใช้งานไปนานๆนะครับ มันก็จะสะสมเรื่อยๆ สะสมเรื่อยๆ เขาถึงนิยมต้องถอดล้างท่อร่วมไอดีนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะให้อากาศมัน flow ได้ดี flow ก็คือการไหลนะครับ ไหลได้ดี ไม่ต้องมีช่องอากาศที่มันเล็กจนเกินไปทำให้อากาศมันเข้าได้ไม่ดีนะครับ ดังนั้นเขาถึงต้องล้างกันครับ แล้วมาดูสาเหตุกันนะครับว่า แล้วถ้าเราไม่ล้างล่ะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น เวลา port นี่ครับเขม่าไอเสียสะสมเยอะๆๆๆนะครับ ช่องเรามันจะเล็กลง พอเล็กนะครับ อากาศที่จะเข้าไปในกระบอกสูบเรา มันก็เข้าไปได้น้อย เพราะช่องมันตีบมันเล็กกว่าอากาศจะเข้าไปถึงอะครับ ถึงกระบอกสูบมันก็ปริมาณน้อยจนเกินไป ปริมาณของน้ำมันก็จะจ่ายมากกว่าของอากาศ ปริมาณส่วนผสมของน้ำมันนะครับ มันก็จะไม่ถูกต้อง เพราะอะไรครับ เพราะเขาคำนวณมาแล้วครับว่าอากาศที่วัดได้ก็คือ MAP นะครับ MAP จะวัด pressure ในท่อร่วม ID ว่า pressure เท่านี้ mass airflow อ่านมวลอากาศได้เท่านี้ ควรจ่ายปริมาณน้ำมันเท่าไหร่ ให้มันเหมาะสมให้มันสมดุล ดังนั้นนะครับ ตัววัดวัดถูกต้อง แต่อากาศที่เข้าไปเข้าไปได้ไม่ถูกต้อง เข้าไปได้ไม่ถูกต้องยังไงครับ เพราะช่องนี่ครับ ช่องต่างๆนี่ครับ มันเล็กลงเล็กลงเล็กลง ตัวเซ็นเซอร์นี่ครับจะวัดอยู่ด้านนอก ถูกต้องไหมครับ ไม่ได้วัดอยู่ในรู port อากาศที่จะวิ่งเข้าไปในกระบอกสูบเรานะครับ รูมันเล็กมันตีบ มันก็เข้าไปได้น้อย ปริมาณส่วนผสมมันก็ไม่ถูกต้องแล้วครับ กลายเป็นว่าน้ำมันมันจะเยอะกว่าอากาศ เพราะอากาศที่วัดถูกต้องแต่เข้าไปในกระบอกสูบ มันน้อยกว่าที่มันคำนวณออกมาทำให้เกิดอะไรครับทำให้เกิดปริมาณควันดำเพราะส่วนผสมของน้ำมันหนาจนเกินไป อากาศบางจนเกินไป ให้สังเกตนะครับ ถ้าไม่เชื่อว่าหลักการที่ผมพูดมาถูกหรือผิด ให้สังเกตท่อแทนยาง ให้สังเกตท่อยางจากอินเตอร์นี่ครับชุดจุดต่อจุดต่างๆนะครับ ถ้าใครเจอประสบการณ์นี้จะรู้จริงเลยครับ ว่าทำไมอากาศมันถึงสำคัญ ถ้าท่อตัวนี้ครับ มันเกิดรั่ว หรือมันมีจุดรัดจุดอะไรไม่แน่นครับ อากาศมันเข้าไปได้น้อย มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะเกิดการว่ารถควันดำและที่สำคัญรถจะวิ่งได้อยู่ประมาณ 80-90 เวลาเหยียบจะไม่ค่อยออก อันนี้ถ้าใครเจออันนี้จะเข้าใจเลยนะครับว่า อากาศถึงสำคัญ ดังนั้นทุกคนก็ลองไปสังเกตดูนะครับ ว่ารถตัวเองท่อยางเก่าๆแล้ว ควันรถนะครับ เริ่มดำหรือยัง แล้วรถเหยียบไม่ออกให้มาสังเกตท่อยางเลยครับว่ามีจุดรั่วหรือเปล่า เพราะอากาศมันเข้าไปไม่ได้ครับกำลังอัดมันก็ไม่มีส่วนผสมของน้ำมัน มันก็จ่ายเต็มที่ครับ แต่อากาศที่เข้าไปมันเข้าไปได้น้อยครับ นี่ครับเอาไปสังเกตกันดูครับว่าทำไมเขาถึงต้องล้างท่อร่วมไอดีนี่แหละครับมันเป็นสาเหตุสำคัญเลยครับ เพื่อให้อากาศกับน้ำมันมันอยู่ในส่วนผสมที่ถูกต้อง น้ำมันไม่หนาจนเกินไป อากาศไม่บางจนเกินไป ส่วนผสมถูกต้องรถก็จะแทบไม่มีควันรถเก่าๆนะครับ ไปดูเลยนะครับ ว่ารถตัวเองเคยล้างท่อร่วมไอดีไหมหรือให้สังเกตนะครับว่ารถตัวเองเนี่ยครับทำไมเริ่มวิ่งอืดแล้วควันทำไมดำให้สังเกตจุดนี้ดีๆนะครับ แล้วก็ลองมาดูครับว่ารถเราเคยล้างไหมถ้าไม่เคยล้างก็ ลองล้างดูกันครับ จะเห็นถึงความต่างเลยนะครับ หลังจากที่เราล้างไปแล้วก่อนและหลังมันเป็นยังไงครับ ถ้ารถตันมากๆนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าจะเห็นถึงความต่างเลยครับ รถจะขับดีขึ้น ควันก็จะออกน้อยลง อันนี้ครับคือเป็นเหตุผลสำคัญเลยครับว่าทำไมเขาต้องล้าง ก็เพราะเพื่อให้อากาศมันโฟลได้ดี เข้าไปยังกระบอกสูบเรา โดยไม่ต้อง ให้อากาศมันผิดพลาด วัดผิดพลาด จ่ายน้ำมันหนาเกินไปอากาศบางเกินไป ก็เหมือนรถใหม่ๆนะครับ สังเกตไหมครับรถใหม่ๆนี่ครับ ควันก็จะน้อย ขับก็ดี ก็เพราะช่องอากาศนะครับมันยังสะอาด มันไม่มีพวกขมงเขม่ามาเกาะมาอะไรทำให้ช่องมันตีบมันตัน ส่วนผสมน้ำมันที่มันวัด ตัว MAP วัดถูกต้อง Air Flow วัดถูกต้องการจ่ายแรงดันน้ำมันถูกต้อง รถก็วิ่งดี ควันก็ออกน้อยมาก แต่ทำไมรถเก่าๆ ถึงเริ่ม อืดแล้วก็วิ่งไปควันดำมาก ลองไปสังเกตกันดูครับ คลิปวิดีโอนี้น่าจะละเอียดแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับ ว่าทำไมต้องล้างท่อร่วมไอดี ล้างแล้วมันดียังไง ล้างแล้วเพื่ออะไร คลิปนี้ผมก็ฝากกดติดตามให้ผม เช่นเคยนะครับ ผมก็จะนำความรู้นำทริคใหม่ๆนำเคล็ดลับดีๆ มาบอก และนำข้อสงสัยของแต่ละคนมาอธิบายมาสรุปให้ครับว่ามันเกิดจากอะไรทำไมต้องทำแบบนี้ทำแล้วมันดียังไง และคลิปหน้านะครับ ผมก็จะมาสรุปให้นะครับว่ารถ เลขไมล์เท่าไหร่ ควรทำการล้างรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อไม่ว่าจะเป็น Isuzu 1.9 Isuzu 2.5 Toyota Revo Toyota Vigo พวกไททันมาสด้านะครับ ผมจะสรุปให้นะครับ มีรุ่นหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยครับเป็นรุ่นที่พิเศษ ที่จะต้องล้างเร็วกว่ากำหนดครับ EP หน้าเจอกันนะครับ บทสรุปเลขไมล์เท่าไหร่ควรล้างเท่าไหร่ ผมนำประสบการณ์ที่ผมล้างรถหลาย ๆ คันแล้วเจอนะครับ มาคิดวิเคราะห์นะครับว่าเลขไมล์เท่าไหร่ของรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อควรล้างดี คลิปหน้าเจอกันครับสำหรับผมโดม Automation Service ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ